ต้องการจะทดลองเรียนเนาะเดี๋ยวพากันเรียนเลยตอนแรก เข้าไปที่แอปพลิเคชัน ไลน์ ก่อนนะครับ ไลน์ ไลน์ เสร็จปั๊บ แล้วก็ไปที่ห้องป ห้า ของเด็กๆ ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวคุณครูจะใส่ลิงก์ตรงนี้ไว้นะครับ ลิงก์ตรงนี้ก็คือไซต์ Google นะครับ ก็คลิกตามได้เลย ปั๊บ คลิกปั๊บจะเข้ามาที่หน้าแรกแบบนี้นะครับ อธิบายก่อนว่าคืออะไรบ้าง อันนี้คือประกาศนะครับที่ได้ส่งไปแล้วนะครับ อันนี้ก็คือปฏิทินนะครับ คุณครูจะใส่ตารางเรียนออนไลน์ไว้ให้นะครับ คุณครูตั้งใจไว้ว่าจะเป็นวันพุธกับวันศุกร์นะครับ เวลา สิบโมง วันหนึ่งอาจจะสักครึ่งชั่วโมงก็ได้ อันนี้เป็นปฏิทินนะครับ เดี๋ยวจะลงไว้ให้นะครับ ด้านล่างจะเป็นการเรียนสัปดาห์ที่ดูตรงวันเพิ่มด้วยก็ได้ครับ อ่า วันที่เก้า ตรงนี้ครับ วันที่เก้าถึงสิบสาม นี่คือตรงนี้เลย เราจะเข้าเรียนปุ๊บ เราก็คลิกสัปดาห์ที่เจ็ดปั๊บ มันก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ อันนี้อันแรกวิชาภาษาไทย นี่คือบทเรียนสัปดาห์ที่เจ็ดนะครับ เก้าถึงสิบสาม สิงหา ก็คือตรงนี้เลยนะครับ ที่หนึ่งวิชาภาษาไทย วิชาภาษาไทยนี้ ภาษาไทยนี้อ่าเป็นเรื่องของการอ่านฉลากนะครับ การอ่านคู่มือต่างๆ ลองศึกษาในนี้กดคลิกและดูได้เลยนะครับ เรียนตามได้เลย เมื่อเสร็จปุ๊บ เราจะทำใบงาน เราก็คลิกตรงทำใบงานปั๊บขึ้นมานะครับ มันจะเป็นเมื่อมาถึงหน้านี้แล้วนะครับผม อาจจะเป็นใบงาน คุณครูใช้เว็บ Live Worksheet นะครับ เพื่อเป็นการเรียนออนไลน์นะ ทีนี้การอ่านคู่มือเนี่ย ใบงานก็จะมีเนื้อหาให้นะครับ นิดหน่อยนะครับ เป็นเนื้อหาทบทวนนิดนึง และทีนี้เวลาทำนะครับ เดี๋ยวอ่านข้อความ ข้อหนึ่ง สุดาใช้กระทะที่มีสายไฟฉีกขาดเล็กน้อย ถ้าทำถูก ถ้าคิดว่าถูกต้องเด็กคลิกตัวนี้ปั๊บ มันจะกลายเป็นสีเขียวๆเหลืองๆนะครับ นี่คือเลือกแล้ว แต่ทีนี้ถ้าเด็กคลิกตรงนี้ปั๊บ ข้อนี้จะผิดทันที เพราะว่าเด็กๆเลือกสองอันนะครับ เด็กก็ต้องกดซ้ำอีกครั้งหนึ่งปั๊บ เพื่อจะเป็นสีเขียวนี้นะครับ ในสิบข้อนี้ให้กดแค่ข้อละหนึ่งช่อง นี้สมมุตินะครับ สมมุติไม่ได้เฉลยนะ สมมุติเฉยๆ เมื่อเด็กๆเสร็จทำเสร็จแล้วปั๊บ กด finish ข้างล่างปั๊บ ตัวนี้จะขึ้นให้ใส่ชื่อก็ใส่ไปเลยนะครับ สมมติคุณครูก็คือโชคชัย มานพชื่อนามสกุลนะครับ แล้วกดเซ็นส่งปั๊บ เมื่อส่งเสร็จจะมีหน้าต่างนี้มาให้แสดงว่าเด็กส่งเรียบร้อยแล้วนะครับ นี้เด็กก็กลับไปดูใบงานถัดไปนะครับหนึ่งวิชาภาษาไทยเสร็จแล้ว สองวิธีการคำนวณนะครับ เป็นความสัมพันธ์สิ่งต่างๆนะครับ นี้ทำอย่างไรนะครับ ก็คลิกเหมือนเดิมทำใบงานปั๊บ ก็จะมาที่หน้านี้นะครับ เด็กๆก็ สามบวกห้าเป็นแปดอ่ะใส่แปดไปปั๊บ ใส่แปดไปปั๊บอย่างนี้นะครับ และเด็กๆก็ใส่จนเสร็จปั๊บ อ่ะทีนี้ให้ถอดรหัสนะครับ เลขเก้าเนี่ยเป็นรหัสอะไรก็ใส่ลงมา แล้วก็ใส่คำตอบของมันคืออะไร แล้วกด finish ส่งเหมือนอันที่แล้วเลยนะครับ เมื่อส่งปั๊บจะต้องลงชื่อ อย่าลืมลงชื่อเด็ดขาดนะครับ ลงชื่อแล้วค่อยกดเซ็นส่งนะครับ และจะมีหน้าต่างบอกมานะครับ ก็เป็นอันเสร็จสองใบงานปั๊บปิดไปก่อน ต่อไปใบงานที่สามเป็นงานภาษาอังกฤษนะครับ เป็นอาชีพ เด็กๆสามารถดูใน Google หรือ Dictionary ก็ได้นะครับ ถ้ามีใบงานนี้เนี่ยใส่ชื่อไปก่อนเลยนะครับ ชื่อไปก่อนเลย โชคชัย มานพเลขที่ศูนย์ศูนย์แล้วกัน ศูนย์ศูนย์เนาะผมจะเลขที่อะไรเหมือนกันนะครับ อันนี้ลูกคุณครูสอนหนังสือแน่นอน I want to be คุณครูภาษาอังกฤษคือ teacher เด็กๆก็เอาเมาส์ลาก teacher มาใส่ข้างล่างนี้ปั๊บอ่ะนะครับ ก็ลากให้หมดเลยนะ อันนี้ก็ลองดูว่าแต่ละคำแปลว่าอะไร มันจะมีช่องอยู่ตรงนี้พอดีนะครับ ลากลงมาให้มันลงช่องนะครับ ลากเสร็จปั๊บกด finish เหมือนเดิมนะครับ นี้เมื่อเสร็จปุ๊บก็กดส่ง สมมติกดส่งปั๊บ อย่าลืมทุกครั้งจะต้องใส่ชื่อด้วยนะครับ มันคุมดูของใครนะ โชคชัยมานพอ่ะกดเซ็นปั๊บ และกดส่งแล้วมันก็จะต้องกดโอเคตรงนี้นะครับ เป็นอันส่งเสร็จแล้ว ทีนี้คุณครูตรวจอย่างไร อ่ะ อันนี้มันส่งเสร็จเนี่ย มันจะมีออกมาให้นะครับ ได้หนึ่งเต็มสิบคะแนน นี่คือครูใส่มั่วมานะ ครูทดลองเฉยๆ ข้อที่ไม่ใส่เด็กก็ไม่ได้คะแนน ข้อที่ใส่ผิดก็ไม่ได้คะแนนเช่นเดียวกันนะครับ นี่คุณครูก็จะไปตรวจนะ ครูจะเอาไปตรวจแต่ละคนว่าเป็นอย่างไร อ่า เด็กนะครับ ก็จะมีนี่ชื่อ ถ้าเด็กไม่ใส่ชื่อเนี่ยครูไม่รู้ของใครเลยนะ ต้องใส่ชื่อตรงนี้ด้วยนะครับ ใส่ชื่อมาด้วย ถ้าไม่ใส่ชื่อมาเนี่ยคุณครูก็มองไม่ออกเลยว่าของใครนะครับ อ่า นี่มีเพื่อนส่งมาแล้ว ง่ายอยู่ค่ะครู แต่ว่าคุณครูเนี่ยไม่รู้ชื่อนะ นี่ณัฐมน ณัฐมนนี่ส่งมาแล้ว โอเค เยี่ยมมาก อ่า เขามีชื่อมานะครับ โอเคนะครับผม งั้นก็เด็กเริ่มทำงานได้เลย